สนับสนุนโดยบาลานเซ่เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย เพิ่มพลังให้ชีวิตพิชิตโรคร้าย สุดแสนง่ายด้วยตัวคุณเอง
สุขภาพแข็งแรง ผิวเต่ง หน้าตึง ไม่ต้องดึงให้เสียเวลา มองหาบียังโก้
ดับเบิลโดบ กาแฟสำหรับลูกผู้ชาย ที่แม่บ้านสมควรมีไว้ประจำบ้าน
เมื่อสักครู่นะฮะตอนพักเบรกนะครับผม จิตของผมเนี่ยนึกถึงน้องเลิฟน้องรักของผมน้องท็อปบินบรรลือฤทธิ์นะฮะ โอ้โหแวบๆเป็นข่าวออกมาเลยน้องไปช่วยชาร์จนะครับผู้หญิงท่านหนึ่งมีปัญหาชีวิตอะไรก็ตามนะครับพรุ่งนี้เป็นงานเปิดบริษัทของบินบรรลือฤทธิ์นะฮะ โอ้น้องรักของพี่ตุ้ยให้เกียรติเชิญพี่ชายคนนี้ไปเข้าฉากปัญญาเรนูภาค2นะฮะคิดถึงน้องครับพรุ่งนี้เจอกันน้องท็อปครับผมบินบรรลือฤทธิ์นะครับสุดยอดเหนือคำบรรยายผู้ชายคนนี้บินบรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับร่วมกตัญญู20 กว่าปีที่น้องรักคนนี้ได้เข้าไปนะครับอุทิศกายใจให้เป็นประโยชน์กับสังคมคิดถึงน้องนะครับผมบิน บรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับท็อปไทยสองพี่น้องคู่นี้เป็นบุคคลมีค่าของแผ่นดินนี้รักคิดถึงน้องเสมอพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมน้องท็อป เข้ารายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ตุ้ยเอ็กซเรย์ถ้าจะพูดไปโดยส่วนตัวแล้วนะฮะผมเนี่ยอยู่ทุกวงการไม่ว่าวงการนั้นจะเป็นอะไรก็ตามเอ่ยมาวงการน้ำหมึกวงการบันเทิงวงการการเมืองวงการสื่อสารเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ในที่สุดเข้าไปด้วยความเป็นพี่เป็นน้องรับโทรศัพท์ทางบ้านดีกว่า <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเรียนสายกับคุณอะไรอยู่ครับ
อุทัยวันค่ะ
คุณอะไรนะฮะ
อุทัยวันค่ะ
คุณไพรวันปิดเสียงทีวีหน่อยนะครับเสียงมันก้องครับ
ค่ะ
โทรมาจากจังหวัดไหน
อุทัยวันค่ะ
คุณอุทัยวันนะฮะ
ค่ะ
โทรมาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดอุดรค่ะ
อุดรธานีอายุเท่าไหร่ครับคุณอุทัยวัน
ค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ
27นะฮะ
ค่ะ
2 กับ 7นะฮะ
ค่ะ
ปัญหาที่สำคัญ2ข้อเชิญเลยครับข้อที่1
การเงินค่ะ
การเงินนะครับออกมาในรูปแบบก็คือได้มาจ่ายไปสังเกตไหมครับผม
ค่ะ
จะได้มาอย่างไรก็จ่ายไปเป็นคนใจดีบางทีดีเกินไปก็เป็นปัญหากับตัวเองนะครับคุณอุทัยวันนะฮะ
ใช่ ค่ะ
อย่าเพิ่งช่วยใครตอนเรายังไม่แข็งแรงได้ไหม ช่วยไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นปัญหากับเราทุกครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอบให้ตรงประเด็นการเงินประคับประคองดูแลตัวเองอย่าเพิ่งช่วยใครตอนที่เรายังไม่แข็งแรงพูดซ้ำแล้วนะฮะ
ค่ะ
และยังดีคือว่าการเงินในอนาคตอันใกล้และไกลนะครับสามารถดูแลแก้ไขใช้จ่ายแบบเหตุและผลด้วยความเป็นสมถะแบบนี้ไปได้นะครับ
ค่ะ
นะครับข้อที่1ตอบแล้วข้อที่2เชิญครับ
โชคลาภค่ะ
โชคลาภนะครับภาพที่ออกมานะครับออกมาด้วยเหตุด้วยผลประคับประคอง จะหยิบจับขยับอะไรก็ตามนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับการเสี่ยงอย่าไปยุ่งนะ การเสี่ยงก็คือการพนันไม่ว่าจะเป็นการซื้อหวยประเภทไหนอย่างไรก็ตามไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าซื้อไปนะครับโอกาสซึ่งจะสว่างหมายถึงถูกเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณอุทัยวันสังเกตไหมครับไม่เคยได้อะไรฟรีจากใครสังเกตไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะทำแลกทำแลกทำแลกมาตั้งแต่เป็นเด็กหญิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่ตอนนี้ทำงานอะไรครับ
พนักงานขายโทรศัพท์ค่ะ
นะครับจะเป็นขายโทรศัพท์หรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเราทำงานด้วยความสุจริตใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เงินที่ได้มาจากการทำแล้วแลกกันเนี่ยเป็นเงินบริสุทธิ์เวลาจะกินแต่ละคำอาหารทุกประเภทมันมีความรู้สึกภูมิใจนะ ฮะ
ใช่ค่ะ
เอานะครับตอบชัดเจนโชคลาภก็หมายถึงว่าในอนาคตอันใกล้และไกลนี้นะครับไม่เป็นเหตุผลอะไรทำให้เกิดปัญหาในชีวิต ทั้งหนักและไม่หนักอะไรก็ตามสามารถซึ่งจะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ ไปทำกุศลหนึ่งข้อนะครับผมกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับคนชรา ด้วยเงินเล็กน้อยตามกำลังไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับซึ่งเราได้มาด้วยรายได้ของเราและแบ่งไปทำกุศลนะฮะตามตู้รับบริจาคทั่วไปที่พบเห็นมูลนิธิต่างๆเกี่ยวกับคนชราก็คือคนแก่ทำต่อเนื่องเดือนละครั้งหนึ่งอย่างน้อยจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะ
โชคดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
นะครับ ตอบชัดๆตอบช้าๆตอบเหตุและผลของความเป็นจริงนะครับ และก็คงจะไป SMS แล้วกันนะฮะคุณพยาวสอนแก้ว19 ปีครอบครัวโชคลาภหนี้สินนะครับครอบครัวออกมาในรูปแบบกลางๆนะครับถ้าท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่าทะลุกรรมหรือรายการต่างๆที่ผมนำเสนอไปแต่ละช่องคงเข้าใจนะฮะกลางหมายถึงว่านะครับภาพเทาๆไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่โชคลาภก็ออกมาในรูปแบบก็คือพอเหมาะพอควรจะทำอะไรก็ตามติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โชคลาภก็คือมีผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนแต่เพียงแต่ว่าคุณพยาวสอนแก้วไม่เข้าไปหาผู้ใหญ่ไม่ประจบ ไม่ขออนุญาตนะครับไม่ใกล้ชิดผู้ใหญ่แต่บางทีนะครับอะไรก็ตามซึ่งเราควรที่จะเข้าหาผู้ใหญ่บ้างในกรณีต่างๆซึ่งสำคัญก็ควรนะฮะ และแปลกนะคนนะทุกสถานการณ์นะฮะไม่ว่าจะทุกข์จะสุขถ้าเรากับเขาเคียงข้างกันแล้วความรู้สึกที่ดีจะเกิดขึ้นกับเราไม่ใช่ว่าตอนลำบากค่อยไปหาไม่ใช่เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเหตุและผลก็คือนะครับเสมอต้นเสมอปลายนะครับไม่ได้ว่านะคุณพยาวสอนแก้วแต่คุณพยาวเป็นผู้มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงแต่ในที่สุดแล้วนะครับอะไรก็ตามโชคลาภหนี้สินซึ่งมีปัญหาในขณะนี้จะก็คลี่คลายหายไปได้ตามจังหวะโอกาสเวลาที่เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลานะครับแต่ข้อสำคัญที่สุดนะครับความเป็นพยาวสอนแก้วคนตรง คนตรงแบบนี้นะครับไปเจอคนมีเหลี่ยม อะไรก็ตามซึ่งมีความสึกซึ่งมานะครับเราไม่เข้าท่าในทุกกรณีแล้วเราก็หยุดซะจะชวนให้เราไปทำนู่นทำนี่อะไรก็ตามลงทุนหรือจะทำอะไรก็ตามนะครับไม่แน่ใจก็อย่าไปทำแล้วปัญหาจะไม่เกิดไปทำกุศลเกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกนะครับ ท่านต่อไปครับ คุณกาญจนา 30 ปีนะครับเรื่องเงินการงานเนี่ยภาพออกมาบอกแล้วว่าสว่างก็คือดีเทาคือกลางดำคือไม่ดีภาพออกมาสว่างและก็จะเป็นเทา สว่างเทาก็อยู่กลางๆ ความเป็นตัวตนคุณกาญจนาเนี่ยในที่สุดสมถะพอเพียงและเพียงพอจะเกิดขึ้นเรื่องงานไม่ใช่ปัญหาคุณกาญจนาเป็นคนทำงานรับผิดชอบงาน 100% เต็มอยู่แล้วนะครับผมอะไรก็ตามขั้นตอนต่างๆเรียบเรียงดีมีปัญหาแบบไหนอย่างไรแก้ไขด้วยความเป็นกาญจนาแล้วทุกอย่างก็จะมาลายหายไปเกี่ยวกับปัญหากับงานนะครับไปทำกุศลเกี่ยวกับเด็กด้วยโอกาสทุกประเภทครับ เด็กหญิงเนตรทิพย์โกไสดิโลกนะครับกำลังดูคุณพ่อเตือกเสเลอยู่นะคะนะ จ้ะเป็นเด็กดีนะคะ และแล้วในที่สุดนะครับผมคุณณัฐกร 46 ปีการงานที่อยู่อาศัยโชคลาภพูดเรื่องส่วนตัวบ้างไม่เป็นไรนะครับกำลังใจลูกสาวคนเล็กนะครับเนตรทิพย์โกไสดิโลกครับ คุณณัฐกร 16 ปีการเงินอีกครั้งนะครับการงานที่อยู่อาศัยโชคลาภออกมาในรูปแบบดีดีหมายถึงว่างานที่จะทำอะไรก็ตามนะครับรับผิดชอบแล้วเป็นเหตุเป็นผลในการทำงานซึ่งมีคนยอมรับที่อยู่อาศัยก็อยู่เหตุและผลก็คือพอเหมาะพอควรครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอยู่ที่ตัวตนของเราโชคลาภไม่มีอะไรที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่นะฮะรับแบบไหนอย่างไรมาเกี่ยวกับงานก็ทำไปปัญหามีนะฮะบางทีเขาเรียกว่าโชคลาภแล้วก็เป็นทุกข์อีกลาภทุกข์ลาภอะไรก็ตามนะฮะแต่ในที่สุดแล้วนะครับทุกอย่างถ้าจะเป็นเกี่ยวกับคนกลางนั่นคือโชคแล้ว แต่ถ้าติดต่อสังหาริมทรัพย์การซื้อขายอะไรก็ตามโดยไม่มีการลงทุนนะครับคุณณัฐกรจะมีโชคลาภเกี่ยวกับความเป็นคนกลางไปทำกุศลเกี่ยวกับนะครับผมเด็กด้วยโอกาสทุกประเภทครับ ท่านต่อไปเชิญครับผมนะฮะคุณภกามา15 ปีสุขภาพการเงินนะครับสุขภาพออกมาระวังให้ดีนะครับผมจี้จุดเลยนะฮะออกมาในรูปแบบนี้แหละครับลำไส้นะฮะระวังให้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อาหารการกินกึ่งดิบกึ่งสุกหรือที่มันไหม้เกรียมดำๆอย่ารับประทานเข้าไปนะครับภาพนี้นะครับอย่าตกใจนะฮะมันมีภาพของการก่อกำเนิดมะเร็งนะฮะระวังให้ดีนะครับของไหม้เกรียมของอะไรก็ตามนะฮะซึ่งเน้นออกมานิดนึงภาพปรากฏแล้วถั่วลิสงซึ่งผสมก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ตามเครื่องเคียงอะไรก็ตามระวังให้ดีนะครับไม่แน่ใจอย่าไปกินมันซะภาพนี้ ความเป็นมะเร็งจะมาหา ยุติมันซะแล้วมันจะห่างไกลไปนะครับผมเรื่องเงิน ได้มาจ่ายไปสมถะพอเพียงและเพียงพออยู่แล้วไปทำกุศลเกี่ยวกับนะครับ ร่วมถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่ครับ ขออนุญาตตอบโทรศัพท์ทางบ้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะรบกวนสายคุณตุ้ยค่ะ
ครับ
อาจารย์ตุ้ยค่ะ
ผมตุ้ยเอ็กซเรย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณภกามาศใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ณัฐวรันค่ะ
โอ้ขอประทานโทษครับคุณ
อ๋อ
นัทอะไรนะฮะ
ค่ะ ณัฐวรันค่ะ
ชื่อเล่นว่า
อ๋อยค่ะ
คุณอ๋อยโทรมาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
อยู่แถวไหนครับ
อยู่สุทธิสารค่ะ
อยู่สุทธิสารแถวอินทมระนะฮะแถวนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 45ค่ะ
คนซื่อคนตรงคุณอ๋อยแววตาเหมือนเด็กไม่มีเหลี่ยมอะไรกับใครนะครับ
ค่ะ
ได้เคยติดตามการทำงานของผมมาบ้างไหมครับ
ได้เคยติดตามตอนที่พี่ตุ้ยยังไม่ดังอะค่ะ
ตอน
ตั้งนานแล้วค่ะตอนอยู่ช่องห้าค่ะ
<laughs> ผมก็ยังไม่ดังนะตอนนี้ผมเหมือนเดิมหมดอ๋อตอนไม่ดังเหรอฮะ
ตอนนี้ดังแล้วค่ะค่ะ
อ๋อครับผมตอนนั้นเจอผมที่ไหนครับ
ค่ะ อยู่ตรงที่ช่องห้าค่ะพอดีมีนายทหารท่านหนึ่งแนะนำอะค่ะ
ครับผม
แล้วไปเจอกันที่ร้านอาหารจิตรา
โอ้ครับ
วิจิตราที่ตรง ประชาอะไรประชาธิปัตย์อะไรเนี่ยประชาธิปไตย
กี่ปีมาแล้วครับเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
โอ้โห20 กว่าปีแล้วค่ะพี่ตุ้ย
<laughs> ครับ
<laughs>
เอานะครับผมแบบไหนอย่างไรผมก็คือคนเดิมนั่นแหละฮะผมไม่เปลี่ยนแปลงครับเพียงแต่สรีระรูปร่างน้ำหนักตัวมากหน่อย
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่ใจผมคือคนเดิม
อืมค่ะพี่ตุ้ย
นะครับ ไม่ว่าผมจะโดนนำเสนอไปทีวี
ค่ะ
ฟรีทีวีนี่ผมไปทุกช่อง
อ๋อ
หนังสือนิตยสารผมก็ไปแทบทุกฉบับแต่ผมภูมิใจยิ่งนักวันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลเชน่านะครับผ่าทะลุกรรม
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อ
พี่โปเนี่ยพี่พิสิทธิ์ผมเคารพรักเปรียบเสมือนพี่ชายร่วมสายโลหิตเป็นคนดีมากๆครับ และ 2 ชั่วโมงที่ผมทำรายการเนี่ยนะฮะบอกตามตรงนะฮะผมถ้าเป็นท่านอื่นให้ผมทำแบบนี้ผมไม่ทำหรอก
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ยาวนาน2 ชั่วโมงแต่สำหรับผมเร็วเหลือเกินเพราะผมมีความสุขในการทำงานใช่ไหมครับน้องปุ้มนะฮะจะกี่ชั่วโมงก็ได้ทั้งวันก็ได้สำหรับพี่โปแม่โทรศัพท์ลืมปิดเสียงขออนุญาตนะครับไม่เป็นไรครับนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามวินาทีนี้นะครับความรู้สึกของคนเนี่ยทุกอย่างนะครับที่จะนำเสนอออกไปเนี่ยตัวตนของเราย่อมรู้ดีใช่ไหมครับคุณอ๋อยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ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  ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมพี่สาวที่รักเคารพโทรมาตอนนี้รับสายไม่ได้พี่แดงนะครับผมทำรายการอยู่นะครับ นะครับและผมก็เป็นเหตุเป็นผลกับทุกคนมนุษย์ไม่มีอะไรมากนะครับคุณอ๋อยขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รายการนี้เป็นรายการสดถ่ายทอดสดไปทั่วโลก นะครับผมต้องแจ้งว่าทั่วโลกเลยทางอินเทอร์เน็ตชมย้อนหลังได้ด้วยอะไรก็ตามนะฮะแต่จริงแท้แน่นอนเนี่ยมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมครับคุณอ๋อย
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ตอนมีชีวิตอยู่ใครแข็งแรงกว่าดูแลคนที่อ่อนแอกว่านั่นแหละครับผมจะเป็นเหตุเป็นผลในการดำเนินชีวิตซึ่งมีความสุขนะครับ คุณอ๋อยครับคุณอ๋อยเป็นคนซื่อรู้จักกับผมมาเป็น20
อ๋อ
ปีแล้วในที่สุดแล้วปัญหาวันนี้สำคัญ2ข้อเชิญเลยครับผม
ค่ะ ค่ะขอจะถามเกี่ยวกับเรื่องเงินงานนะคะ
ได้ครับเงินงานจะถามว่าอย่างไรล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่ตอนนี้เรื่องงานนะคะ
เรื่องงานคุณอ๋อยรับผิดชอบงานอะไรอยู่ครับ
ไว้ทำเกี่ยวกับส่งออกต่างประเทศอะค่ะพี่
ได้ครับได้นะครับสินค้าคืออะไรครับ
ค่ะ น้ำตาลข้าวพวกอาหารฟู้ดทุกอย่างอะค่ะพี่
ตอบเลย
ค่ะ
ภาพออกมานะครับคุณอ๋อยฟังดีๆนะ
ค่ะ
มีสตินิดหนึ่งแหมดีนะโทรติดมาในรายการนี้นะฮะ
ค่ะ
มีสตินิดนึงเตรียมตัวมีสตังค์
โอ้สาธุ
มีสติเตรียมตัวมีสตังค์
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
พูดชัดเจนไหมฮะเพราะว่ามันจะมีล็อตใหม่และบอกได้เลยนะฮะมันจะมี
พูดชัดเจนค่ะ
เรียกว่าออเดอร์เนี่ยเพิ่มไปอีกอย่างนะครับ ออเดอร์เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ประเทศเพิ่มขึ้นมาอีก
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ส่งประเทศอะไรบ้างครับ
อ๋อส่งตะวันออกกลางทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โหคุณอ๋อยครับผม
ค่ะ
ด้วยความเป็นพี่ชายเต้สเลนะครับภาพสว่างเหลือเกินปับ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 
ค่ะ อ๋อค่ะ
สว่างหมายถึงบอกแล้วเตรียมตัวมีสตังค์มีสติเตรียมตัวมีสตังค์
โอ้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
พูดชัดเจนไหม
ค่ะนานไหมคะพี่ตุ้ย
แต่เหลือเชื่อนะคุณอ๋อยคุณอ๋อยถึงจะมีเงินมากมายเท่าไหร่อย่างไรก็ตามให้สังเกตนะคุณอ๋อย
<laughs> ค่ะ
ใจมันเปิดนะใจอยากทำกุศลใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอ้ยน้องรักของพี่เป็นน้องนะปีนี้ก็55แล้ว
ค่ะ
นะครับผมภาพของคุณอ๋อยวันนั้นเมื่อ20กว่าปีใช่มีผู้ใหญ่แนะนำที่ช่อง5นะฮะแล้วเราก็ไปเจอกันทานอะไรก็ตามนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนั้นยังไม่เป็นตุ้ยเอ็กซเรย์เต็มตัวแล้วดูสิครับรายการนี้ผ่าทะลุกรรมทำให้พี่ตุ้ยกับน้องอ๋อยได้มีโอกาสได้พบคุยทางเสียง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เจอกัน
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวเราก็จะต้องเป็นเหตุเป็นผลด้วยพี่จะแนะนำน้อง สู่ความถูกต้องชัดเจน
อ๋อ
เพราะพี่มีความภูมิใจยิ่งนักเงินรายได้น้องจะมาแบบไหนแต่ส่วนหนึ่งน้องจะปันให้กับสังคมปันให้กับศาสนาปันให้กับในส่วนที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่ ถูกต้อง ถูกต้องเลยค่ะพี่ชัดเจน
แม้รายการนี้เป็นรายการกลางเดี๋ยวน้องอ๋อยเบอร์น้องอ๋อยเบอร์อะไรศูนย์อะไรคะ
089เดี๋ยวนะคะพี่พอดีหนูอยู่เมืองนอกไม่ค่อยอยู่เมืองไทยศูนย์
โอ้ อ้าว
เบอร์ โทรเดี๋ยวนะคะพี่มันขึ้นเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรรายการนี้นะครับเป็นเหตุเป็นผลที่ผมขอเบอร์ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาเกิดมาเพื่อให้ใช่ไหมครับคุณอ๋อย
ต้องดูเบอร์ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเงินล็อตต่อไปที่จะได้เนี่ยจะเป็นเหตุและผลช่วยกับสังคม
อ๋อช่วย
มันมีนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่เป็นไรคิดเบอร์ให้ถูกต้องก่อน
ค่ะ ค่ะศูนย์
มันมีนิดเดียวถ้าพลาดนิดเดียวนะครับออเดอร์ทั้งหมดจะโดนตีกลับ
อ๋อถ้าพลาดที่ออเดอร์จะโดนตีกลับ
พูดชัดไหมครับ
พูดชัดค่ะพี่แต่ตอนนี้เนี่ยหนูรอเขาอยู่เนี่ยค่ะพี่จะนานไหมคะ
นี่แหละครับ เดี๋ยวจะตอบให้นะครับภาพมันมีปฏิปต่อนิดนึงไม่สังเกตแล้วพี่ตุ้ยทำไมจะขอเบอร์น้อง
จะนานไหม ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเหตุและผลว่าน้องจะต้องนะครับตรวจสอบสินค้าก่อน
อ๋อค่ะ
พี่ไม่อยากให้มันมีการสอดไส้เหตุและผลของการที่เราจะเข้าไปนะครับต้องให้ชัดเจน
ค่ะ
คุณภาพสินค้าของน้องมาดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าล็อตที่จะ
อ๋อ